แม่ยายโวยลูกเขยหมั้นไว้แค่ห้าหมื่นไม่มาแต่งแต่ไปอยู่กินกันแล้วแม่ฝ่ายชายโต้เดือดแฉลูกสะใภ้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เพจโหนกระแสซึ่งรายงานว่าแม่ของหญิงสาวรายหนึ่งออกมาร้องเรียนกรณีที่ลูกสาววัย ยี่สิบสาม ปีถูกฝ่ายชายทำพิธีหมั้นไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกเจ็ด โดยตกลงกันว่าจะจัดงานแต่งงานในอีกหนึ่งปีถัดมาแต่เมื่อครบกำหนดกลับเงียบหายไม่มีการดำเนินการใดๆย้อนไปพิธีหมั้นดังกล่าวถูกจัดขึ้นอย่างเป็นทางการที่บ้านของหญิงสาวมีญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยานโดยตกลงสินสอดรวม สองแสน บาทแต่ในวันนั้นฝ่ายชายมัดจำไว้ก่อน ห้าหมื่น บาททั้งคู่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนและปัจจุบันฝ่ายหญิงได้ย้ายไปอยู่กับฝ่ายชายที่บ้านในอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมปีแล้วแม่ของหญิงสาวมองว่าตอนนี้ลูกสาวตนเสียหายเพราะอยู่กินกันแล้วพ่อแม่รับรู้ทั้งสองฝ่ายตอนแรกบอกจะแต่งภายในหนึ่งปีแต่ผ่านมาก็ยังเงียบถ้าจะไม่แต่งก็ขอให้มาผูกแขนให้ลูกสาวตนอีกสัก ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทก็ยังดีด้านแม่ของฝ่ายชายชี้แจงประเด็นดังกล่าวช่วงก่อนหน้านี้พ่อของลูกชายป่วยด้วยโรคหัวใจยังไม่พร้อมจัดงานแต่งอีกทั้งฝ่ายตนไม่เคยรับปากว่าจะแต่งเมื่อไหร่เด็กๆเขาบอกว่าจะทำงานหาเงินเก็บเงินมาแต่งกันเองก่อนหน้านี้แม่ฝ่ายหญิงเคยโทรมาขอเงินลูกชาย หนึ่งถึงสองหมื่น บาทหลายครั้งจึงมองว่าน่าจะได้ไปเท่ากับเงินสินสอดแล้วหรือไม่พร้อมกับท้าทายว่าหากอีกฝ่ายอยากได้เงินก็ส่งบัญชีมาตนจะโอนให้แล้วก็เอาลูกสาวกลับบ้านไปด้วยจะเอาไหมทั้งนี้ยอมรับว่าตนไม่พอใจกับพฤติกรรมของแม่ฝ่ายหญิงมองว่าอีกฝ่ายอยากให้เกิดงานแต่งงานเพื่อหวังให้ตนเองดูดีมองว่าหากแม่ฝ่ายหญิงได้เงินสินสอดไปก็คงเอาไปเสริมสวยทำหน้าทำจมูกหรือเปล่าตนมีหลักฐานที่อีกฝ่ายส่งมาด่าทอหลายครั้งเช่นหมั้นไว้ทำไมถ้าไม่มีปัญญาแต่งหรือลูกฉันเสียหายเวลาอยู่กับพวกสูไม่มีอนาคตเลยนอกจากนี้แม่ฝ่ายชายยังตำหนิลูกสะใภ้ด้วยว่าขี้เกียจไม่ช่วยงานบ้านทำอาหารก็ไม่เป็นห้องที่อยู่ก็รกมากแถมเอาแมวมาเลี้ยงสี่ตัวขี้เต็มห้องไม่เคยเก็บสุดท้ายนี้แม่ฝ่ายชายฝากว่าถ้าอยากได้เงินก็มาคุยกันไม่ต้องไปโวยวายออกสื่อแบบนี้ ห้าหมื่นหนึ่งแสน ตนก็พร้อมโอนให้ไปจบๆแต่เลิกเปลี่ยนใจไปมาบางทีก็บอกว่าจะไม่แต่งแล้วพอสักพักก็เปลี่ยนใจจะให้แต่งใหม่งงไปหมดแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ